สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คำเตือนให้ไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยของเมื่อวานของวันที่สิบสองนะครับ แนวทางฮานอยพิเศษก็ไม่มานะครับ ก็แนวทางฮานอยปกติก็จะมาตัวรองก็คือแปดนะครับคือ สามห้าแปดกับแปดแปดล่างนะครับ <coughs> สำหรับแนวทางฮานอย ของ วันที่สิบสามเมษายนหกห้าแนวทางของฮานอยพิเศษ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ สาม รองหนึ่งนะครับเด่นที่สาม เด่นสามรองหนึ่ง แอดก็จะจับคู่ให้อยู่ที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่ศูนย์ แล้วก็สี่แปดนะครับ ส่วนแนวทางฮานอยปกติแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ เด่นสี่ รองสามนะครับ เด่นอยู่ที่สี่รองสาม แอดก็จะจับคู่ให้เลยนะครับขออนุญาตจับคู่ให้นะครับก็แอดก็จะจับคู่ให้อยู่ที่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด สามแปด สามหนึ่ง สามห้า แปดหนึ่ง แปดห้า แล้วก็หนึ่งห้านะครับ ขอให้เฮงๆ โชคดี ทุกท่านนะครับ แอดก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ